สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เขาอยู่ที่โชว์รูม Mitsubishi Able Motor ปากเกร็ดนะครับบนถนนติวานนท์แห่งนี้เป็นโชว์รูมมาตรฐานใหม่นะครับมีบริการครบวงจรเลยทีเดียว แล้วก็ไฮไลท์ของวันนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันว่า Mitsubishi Pajero Sport ตัว Elite Edition นะฮะมีความแตกต่างจากรุ่นปกติอย่างไรบ้าง มีความน่าสนใจขนาดไหนกับเงินที่คุณต้องเพิ่มมา 30,000 บาทนะครับฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม ทีนี้นะฮะคุณผู้ชมก่อนที่จะพาไปชมตัว Elite Edition ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆนะฮะเรามาชมรุ่นมาตรฐานกันก่อนนะครับวันนี้ผมอยู่กับตัว 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive นะครับราคาค่าตัว 1,599,000 บาท เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับเรามาชมรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนละกันว่าน่าสนใจขนาดไหน เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะมีการปรับเปลี่ยนจากรุ่นเก่าพอสมควรอย่างที่เข้าใจกันดีว่าด้านหน้าเขาเป็น Advanced Dynamic Shield แล้ว แล้วก็ดีไซน์เป็นแบบฉบับของ Mitsubishi ยุคใหม่ๆ นั่นเอง ในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะครับรุ่นนี้นะเป็นโปรเจคเตอร์ LED แล้วก็จะมี Daytime Running Light นะครับเป็นแบบ Built-in มาในตัวด้วย ในส่วนของไฟเลี้ยวไฟแรงต่างๆเนี่ยสวยงามเลยนะครับ detail ภายในเนี่ยจะดีไซน์สอดคล้องกับกระจังหน้าที่เป็น 2 ชั้นแบบนี้นะครับตรงนี้เป็นลวดลายแบบสีเงินด้านๆ ก็จะให้ลุคที่เป็นแบบพรีเมียมขึ้นมานะครับในส่วนของโลโก้ Mitsubishi ด้านหน้าขนาดใหญ่ มีฝาครอบมา เพราะว่ารุ่นนี้เขามีพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่มามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบตัว Adaptive Cruise Control รวมไปถึงเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันมีมาให้ทั้งหมด โดยรุ่นนี้นะครับความพิเศษคือเขามีตัวฉีดล้างโคมไฟหน้าด้วยนะครับการใช้งานบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมหมุนแล้วบิดแล้วใช้ไม่ได้ คุณต้องเปิดไฟหน้าก่อน เปิดไฟหน้าแล้วบิดนะครับก็ถึงจะล้างโคมให้ ในส่วนของชิ้นโครเมียมตรงนี้ก็เป็นดีไซน์ลักษณะใหม่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นแบบเหลี่ยมสันเยอะกว่านี้ อันนี้จะเน้นความพริ้วมากขึ้น ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกต่างๆนะครับซึ่งดีไซน์ก็อย่างที่บอกแหละมิตซูบิชิยุคใหม่ๆเซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้นะครับแล้วก็ชิ้นด้านล่างตรงนี้ นะจะเป็นดีไซน์ลักษณะตามแบบฉบับพวกรถลุยๆรถ crossover นะครับจริงๆเป็นชิ้นพลาสติกแหละแต่ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะโดยรวมก็จะเป็นรถที่ค่อนข้างบึกบึนนะครับ ความพิเศษของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับอย่างที่บอกว่าเขาใส่ออปชันมาให้เยอะตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับทุกรุ่นย่อยจะเป็นล้อลวดลายแบบนี้ทั้งหมดนะครับความดีก็คือบางทีคุณซื้อรุ่นเริ่มต้นใช่ไหมคุณก็ได้ล้อที่สวยแบบนี้แล้วนะครับเป็นล้อแบบ Two Tone Diamond Cut ด้วย แล้วก็ รัดยางนะครับ 265 60 R18 ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมมองว่าอันนี้สวย นะขึ้นมาตรงนี้นะครับ พวกโปร่งซุ้มล้อต่างๆ ก็เป็นดีไซน์ที่เน้นความเหลี่ยมยังคงอยู่นะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างมีโครเมียมมาให้ไฟเลี้ยวในตัวติดตั้งมาอย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็มือจับเปิดประตูโครเมียม มีระบบ smart key มาให้ด้วย คือคุณพกกุญแจปลดล็อกหรือล็อกรถยนต์ผ่านปุ่มกดตรงนี้ได้เลย ด้านบนจะมี rack หลังคามาให้นะครับ ซึ่ง rack หลังคาเนี่ยก็จะเป็นสีออกแนวแบบเงินนะครับ แต่จริง ๆ มันคือไม่ใช่โลหะนะ จริง ๆเขาคือเป็นพลาสติกนะแต่วัสดุดีพูดอย่างนี้ดีกว่า บันไดข้างมีมาให้ด้วยความที่เป็นรถยกสูง คุณจะได้ขึ้นลงได้สะดวกสบาย รุ่นนี้เบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ ประตูที่2เนี่ยประตูด้านหลังนี่ก็เปิดองศามาได้เยอะพอสมควรเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชมในลำดับถัดไปว่าขึ้นลงเป็นยังไง ถัดมาคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นออปชันที่ใส่มาให้ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Pajero Sport ตัวใหม่ด้วยก็คือฝาท้ายเขาเปิดปิดไฟฟ้า นี่นะครับคุณพกกุญแจไว้ที่ตัว คุณสามารถ เตะนะครับผ่านใต้กันชนได้ด้วยเวลาเปิดนะครับก็จะช่วยเรื่องเวลาบางทีคุณไม่มีมือกดเนาะเวลาปิดก็เป็นไฟฟ้าได้ทั้งหมด แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังติดตั้งมาให้นะครับคุณไม่ต้องไปติดเองนะครับเนี่ยเขาใส่มาให้อย่างนี้เลยนะแล้วก็มีที่ฉีดกระจกกระจกด้านหลังก็ไล่ฝ้าต่างๆ มีมาให้ครบครัน แล้วก็อันนี้เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับไฟท้ายดีไซน์ลักษณะลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ LED Guide ของเขาเนี่ยเวลาคุณเปิดไฟหรี่จะสวยมากๆตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นเส้นยาวอย่างนี้เลย แต่ด้านหลังนะครับไฟเลี้ยวอะไรต่างๆ ไม่ใช่ Full LED ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับครบครันเลยแล้วก็รุ่นนี้ขับ 4 ก็จะมีแบช 4 wheel drive มาให้ ความเป็นรถอเนกประสงค์ การดีไซน์ด้านหลังเนี่ยก็ต้องเน้นหน่อยใช่ไหมเวลาคุณไม่ได้ใช้เบาะโดยสารตอน3เนี่ยคุณก็สามารถพับได้ราบแบบนี้เลยนะครับคุณสามารถเนี่ยขนย้ายสัมภาระต่างๆ ได้เยอะพอสมควรแล้วก็ เกะด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นจุดเก็บของชุดปะยาง รุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับเป็นชุดปะยางแบบนี้ ซึ่ง มุมมองส่วนตัวผมนะครับผมมองว่า ถ้าเกิดให้ยางอะไหล่มาด้วยก็จะดีกว่านี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อคุณผู้ชมว่ารุ่นนี้นั่งสะดวกสบายขนาดไหน แล้วก็ออปชั่นเป็นยังไงตามผมมาครับ ในส่วนภายในคุณผู้ชมก็ดีไซน์เน้นความสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ดต่างๆ ที่เขาเน้นนะครับลุคจะดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึง จอกลางตรงนี้ค่อนข้างเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลย จอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะมีระบบนำทางต่างๆ มาให้ ซึ่งการใช้งานเนี่ยผมก็ว่า smooth ลื่นไหลดี แล้วก็ฟอนต์ต่างๆ ไม่ได้อ่านยากนะครับ ฟอนต์ขนาดใหญ่พอสมควรด้วยนะอันนี้ก็ตอบโจทย์กันไป ซึ่งพอลองใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ยระบบต่างๆ นี่ก็สามารถรองรับแล้วก็เป็น interface ใหม่ของเขาด้วยของ Mitsubishi เนาะในส่วนของแดชบอร์ดตรงนี้อย่างที่บอกนะฮะดีไซน์เน้นความสปอร์ตใช่ไหมแล้วก็คุณสังเกตไหมว่าดีไซน์เขาจะคล้ายๆรูปลักษณ์ภายนอกนะเขาจะสอดคล้องกันทั้งหมดเลยนะเป็นปีกมารับอย่างนี้นะและชิ้นตรงนี้จะเป็น glossy black ทั้งหมด จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Pajero Sport ตัวใหม่ตัวนี้ก็คือชุดมาตรวัดเป็นแบบ Full Digital ทั้งหมดแล้ว คุณสามารถปรับการแสดงผลได้ 3 แบบด้วยกันนะฮะซึ่งถ้าเป็นแบบโหมดสปอร์ตเนี่ยจะค่อนข้างล้ำแต่ผมชอบแบบมาตรฐานแบบนี้มันอ่านง่ายกว่านะครับรุ่นนี้พวงมาลัยนะฮะเป็นแบบ 4 ก้านนะทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัดแต่วงเนี่ยกำลังดี พอดีมือเลยมี grip มาให้มี Paddle Shift มานะครับแต่มีข้อสังเกตนิดนึงตรงที่ Paddle Shift เนี่ยเขาจะไม่ได้ติดบริเวณพวงมาลัยเขาจะติดตรงคอ หมายความว่าเวลาคุณเลี้ยวนะครับคุณอาจจะ shift เกียร์ไม่ได้นะครับแต่เขาก็หักล้างด้วยการดีไซน์ Paddle Shift ให้มันมีขนาดยาวเป็นพิเศษเลยเห็นปะบางทีเลี้ยวขึ้นมาอย่างเงี้ยเอานิ้วก้อย นะครับสะกิดก็ได้อยู่นะครับรุ่นนี้พวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายนะครับควบคุมเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับระบบบลูทูธต่างๆ ครบครันเลย แล้วก็รุ่นนี้มีกล้อง 360 องศา อันนี้เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นกล้องที่คุณภาพพอใช้ได้ด้วยนะครับผมถือว่าโอเคเลย สามารถปรับมุมมองได้ทั้งด้านข้าง ตอนหน้าตอนหลังนะครับอันนี้เป็นจุดเด่น แล้วก็รุ่นนี้นะครับมี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยล็อกความเร็วแปรผันตามคันข้างหน้า รวมไปถึงเวลาคุณขับไปถ้าเกิดคุณออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว มีระบบแจ้งเตือนมาด้วย ก็เรียกได้ว่าราคาเท่านี้ออปชันให้มาจัดเต็มพอสมควร ถัดมานะครับในส่วนของตอนล่างของคอนโซลนะครับระบบปรับอากาศนะมีเทคโนโลยี nanoe มาให้ด้วย แล้วก็เป็นออโต้แยกฝั่งซ้ายขวา nanoe นี่ก็ช่วยเรื่องการกรองนะครับอากาศให้บริสุทธิ์มากขึ้นนะแล้วก็ลงมาด้านล่างจะมีช่องเสียบ HDMI นะครับ USB มาให้ 2 จุด รุ่นนี้เป็นขับ 4 นะก็จะมีพวกระบบล็อกต่างๆ มาให้ แล้วก็ power outlet มาให้ 1 จุดนะคุณก็ไปเสียบช่องต่ออะไรต่างๆ ได้ เกียร์อัตโนมัตินะครับ คุณสามารถ change เกียร์ได้จากคันเกียร์ตรงนี้เลยนะครับ ดันขึ้นดันลงแบบนี้นะก็แล้วแต่ความสะดวกสบายเนาะรุ่นนี้นะฮะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นขับ 4 นะครับ ปุ่มควบคุมพวกระบบขับเคลื่อนก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด ขับ 2 ขับ 4 ขับ 4 low ขับ 4 high ได้ทั้งหมดนะแล้วก็รุ่นนี้นะฮะเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮมาให้ อันนี้คือความดีงามเวลาคุณขับในเมืองนะก็ช่วยเรื่องลดทอนความเหนื่อยล้าในการขับขี่ไปได้พอสมควรเลยนะครับที่วางแก้วมีมาให้ 2 จุด ดีไซน์ก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากมายนักนะครับอาจจะวางแก้วที่ก้นใหญ่ ๆ ไม่ได้ ในส่วนของเบาะนั่งคุณผู้ชมเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางคู่หน้าเลยนะไม่ใช่แค่คนขับนะ ปรับคู่หน้าเลย อันนี้คือออปชันเขาให้มาเยอะพอสมควรแล้วก็ บริเวณแผงประตูด้านข้างนะฮะเป็นหนังเดิน stitching จริง แล้วก็กระจกลงไฟฟ้าออโต้ one touch 4 บานนะครับอันนี้ก็มีมาให้เนาะเราไปดูในส่วนของเบาะโดยสารตอน 2 ตอน 3 กันต่อว่าเป็นอย่างไรตามผมมาครับ ทางด้านห้องโดยสารตอนหลังคุณผู้ชม อันนี้ก็ความโปร่งต่างๆ ผมสูง 172 ผมถือว่านั่งได้สะดวกสบายพอสมควรนะฮะ ซึ่งเบาะโดยสารตอน 2 เนี่ย คุณปรับความเอนได้ด้วยเนี่ยเห็นปะแล้วแต่การใช้งานเลยเนี่ยปรับสุดก็จะประมาณนี้ เนี่ยเกือบนอนนอนได้เลยนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะฮะ จะมีจอ display ตรงกลางตัวนี้มาให้ด้วยขนาด 10.1 นิ้ว เชื่อมต่อ HDMI เชื่อมต่ออะไรต่างๆ ได้ทั้งหมด ครอบครัวมี น้องๆนะครับคุณก็เปิดการ์ตูนให้ชมได้ แล้วความพิเศษของรุ่นนี้คุณผู้ชมเขามีหูฟังที่เป็นแบบอินฟราเรดมาให้ 2 ชุดด้วยกันนะครับคุณไม่ต้องเสียบสายให้มันระเกะระกะเลยนะครับเป็นหูฟังที่แบบว่าเชื่อมต่อได้นะสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับด้านบนตรงนี้จะมีปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศนะครับซึ่งมันก็จะแยกฝั่งมาด้วยนะด้านหลังนี่ก็จะปรับแรงลมแอร์ได้เองนะครับซึ่งช่องปล่อยลมแอร์จะอยู่บริเวณเพดานนะครับอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีราวจับมีตะขอเกี่ยวมาให้ครบครันเลยนะครับคุณสังเกตไหมว่าบริเวณเสา B เขาจะมีตัวราวจับให้ด้วยนะครับเพราะว่ารถยนต์มันค่อนข้างสูงนะครับ ground clearance 200 กว่ามิลลิเมตรเนี่ยนะครับถือว่าสูงเลยทีเดียวสำหรับคนที่ ตัวเล็กๆเนาะนะถัดมาด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชมจะมีช่องที่เป็นปลั๊กไฟบ้านมาให้ด้วยนี่ผมชอบเวลาชาร์จมือถือเนี่ยจะเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็มี USB มาให้อีก 2 จุดก็ครบครันพอสมควรนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปนั่งเบาะโดยสารตอน 3 กันให้ดูนะครับเพราะว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรถ PPV ก็คือเบาะโดยสารตอน 3 เรามาดูว่านั่งจริงแล้วเป็นไงนะครับมา สำหรับเบาะโดยสารตอน2คุณผู้ชมเวลาคุณพับก็พับได้ง่ายๆเลยนะครับเป็นแบบ step เดียวคุณดึงตรงนี้นะแล้วเขาจะพับทีเดียวขึ้นอย่างนี้เลย นี่เขาจะมีสปริงนะครับซึ่งคุณผู้หญิงก็สามารถพับได้ไม่ได้หนักมากนะทีนี้คุณก็ขึ้น เบาะโดยสารตอน 3 นี่ก็ค่อนข้างกว้างขวางเลยเดี๋ยวผมลองพับลงมาให้ดูว่านั่งใช้งานจริงเป็นไงนะฮะ อันนี้คือ ปรับเอนมา 2 step เลยนะคุณผู้ชม ทีนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เวลาคุณนั่งเบาะ3คือคุณต้องดึงตรงนี้ขึ้นด้วยเพราะว่ามันจะดันบริเวณด้านหลัง นะ 172 ผมนั่งได้อยู่นะแล้วก็ headroom เหลือๆอยู่ legroom เหลือประมาณ 1 ฝ่ามือ นะครับได้อยู่นะแถมมีตัวช่องแอร์มาให้ทั้งคู่เลยนะครับจุดนะครับตัว ยึดเบาะนะครับเบาะเด็กก็มีมาให้อยู่ด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีช่องวางแก้วมาให้ 2 จุด ซึ่งจะอยู่แค่ด้านขวานะด้านซ้ายจะเป็นโล้นๆแบบนี้ นะโดยรวมผมมองว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่นั่งได้จริงนะครับ172 เซนเนี่ย นั่งยาวๆก็ยังพอไหวอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับว่าเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเนี่ยเป็นยังไงห้องเครื่องเขาเก็บสวยขนาดไหนตามผมมาครับ สำหรับเครื่องยนต์ Mitsubishi Pajero Sport นะครับก็เป็นเครื่องดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะฮะ VG Turbo หรือ Turbo แปรผันนั่นเอง 4 สูบแถวเรียงนะครับ181 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับแล้วก็รุ่นนี้ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 68 ลิตรนะครับประมาณนี้นะการขับขี่ก็ ถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่าตัวถังเขาไม่ได้ใหญ่จนเกินไป มีความคล่องตัวในเมืองสูงเลยทีเดียว รวมไปถึงช่วงล่างเนี่ยเขาเซตมาเน้นความนุ่มนวลทุกที่นั่งนะถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ และทีนี้คุณผู้ชมไฮไลท์ของคลิปนี้นะอย่างที่ผมบอกว่าผมจะพามาชมรุ่นใหม่อย่างตัว Elite Edition นะทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะแต่รุ่นนี้เพิ่มราคาเข้ามา 30,000 บาท ได้อะไรแตกต่างจากรุ่นปกติบ้างนะผมเปิดห้องเครื่องให้ดูเลย นะในส่วนของพวกขุมพลังต่างๆ เหมือนกันหมดนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียง 2.4 ลิตร เทอร์โบเหมือนกันทั้งหมด การวาง layout ต่างๆ เหมือนกันทั้งหมดนะทีนี้เรามาดูทางด้านการดีไซน์ภายนอกนะครับว่าเขาสปอร์ตขึ้นเขาหรูหราขึ้นแบบไหน ผมขออนุญาตปิดนะ จะได้เห็นกันแบบชัดเจน เพราะว่า มีไฮไลท์อยู่บนฝากระโปรง นี่นะครับ ทีนี้นะฮะผู้ชมเพิ่มมา 30,000 บาทมีอะไรบ้างผมไล่เรียงให้ฟังเลยหนึ่งเลยคือบริเวณฝากระโปรงจะมีตัวหนังสือเขียนว่า Pajero Sport สีดำเงานะครับในส่วนของกระจังหน้าก็ถูกปรับเปลี่ยนเป็น Glossy Black เช่นเดียวกันนะครับสังเกตไหมว่ารุ่นนี้เขาจะเน้นการตกแต่งที่เป็นแบบสีดำทั้งหมดนะครับรวมไปถึงภายในโคมอันนี้ผมมองว่าสวยเพราะว่ารุ่นปกติตรงนี้จะเป็นสีออกแนวแบบเงินๆใช่ไหมอันนี้จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับแล้วก็ความเป็น bi-beam LED อันนี้ค่อนข้างสว่างอยู่แล้วนะครับ Daytime Running Light ก็มีมาให้ครบคันเลยทีเดียวชายกันชนด้านล่าง สีดำเช่นเดียวกัน นะครับซึ่งโดยรวมเนี่ย มันทำให้รถยนต์เนี่ยค่อนข้างดูดุดันมากขึ้นต้องบอกก่อนว่าตัว Elite Edition นะครับทำตลาดด้วยกัน2สีสีขาวแล้วก็สีดำนะแต่ถ้าเกิดซื้อผมแนะนำสีขาวสวยเพราะว่าตัดกับการตกแต่งมากๆเลยนะครับด้านข้างคุณผู้ชม ล้อลวดลายเดียวกันเลยแต่รุ่นนี้จะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำนะครับเป็นล้อขนาด 18 นิ้วซึ่งก็จะได้อีกลุคนึงนะครับแล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยทั้งหลังคาทั้งแหลกนะครับรวมไปถึงเสาอากาศที่เป็นแบบครีบฉลามถัดมาด้านหลังคุณผู้ชมสปอยเลอร์ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะมีเพิ่มแบชเข้ามาเขียนว่า Elite Edition นะซึ่งออปชันต่างๆนะก็ยังครบครันเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศาเซ็นเซอร์รอบคันนะครับแล้วก็รุ่นนี้ปลายท่อจะมีการเพิ่มเติมนะครับที่เป็นแบบในส่วนของสแตนเลสมาให้ด้วยก็จะทำให้รถยนต์เนี่ยดูเต็มมากขึ้นนี่เป็นไงเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูว่าห้องสัมภาระด้านหลังเป็นยังไงเหมือนกันหรือไม่ ไฟฟ้าเหมือนกันอันนี้คือความดีงามมีระบบ kick sensor ต่างๆทั้งหมดเลยนะครับ อะไรต่างๆดีไซน์เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้อีกไฮไลท์ของตัว Elite Edition เลยคือภายในนะครับเขามีการปรับคุณภาพนะครับการปรับวัสดุการทำเบาะหนังทั้งหมดนะครับเป็น Colle Module นะก็ช่วยลดการสะสมความร้อนเวลาคุณจอดตากแดดอันนี้ผมกล้าการันตีเลยเพราะผม ใช้งานมาหลายรุ่นแล้วนะครับความเป็นเบาะแบบเนี้ยผิวสัมผัสเขาจะแตกต่างจากเบาะปกตินิดนึงนะถ้าเกิดคุณใช้มือจับอย่างเงี้ย นะครับจะรู้สึกว่าลื่นกว่าเบาะปกตินะครับแล้วก็ดูหรูหรานะเอาจริงๆ นะครับแล้วก็เวลาจอดตากแดดเนี่ยอย่างที่บอกเลยกล้าท้าเลยให้ไปจอดตากแดดคู่กันติดฟิล์มเหมือนกันคันนี้เบาะไม่ร้อนนะครับในส่วนของแผงประตูนะครับนอกจากเบาะแล้วแผงประตูก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันด้วยนะครับเป็นวัสดุที่ สะท้อนแดดนะครับเขาบอกว่างั้นนะเป็นสะท้อนความร้อนออกทำให้เนี่ยการกักเก็บความร้อนน้อยกว่า นะครับในส่วนภายในคุณผู้ชมรุ่นนี้ก็จะเพิ่มออปชันเข้ามาก็คือเขาติดตั้งกล้องนะครับบันทึกด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งความดีงามของการติดตั้งมาจากโรงงานก็คือการเก็บสายไฟการอะไรต่างๆ จะค่อนข้างสวยแล้วก็ไว้ใจได้นะครับสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณคอนโซลตรงด้านหน้านะครับจะมีแบช Pajero Sport มาให้นะครับแล้วก็นะครับบันไดข้างบริเวณประตูเนี่ยเวลาคุณเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่เนี่ยเขาจะมีการเรืองแสงมาให้นะครับแล้วก็ออปชันต่างๆ ก็จะเหมือนตัวรุ่นท็อปหลักๆ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ 30,000 บาทเนี่ยผมมองว่าคุ้มค่าเลยนะ ดีไซน์ภายนอกมีความสปอร์ตดุดันมากขึ้นภายในก็ดูหรูหราจากชุดเบาะนั่งต่างๆนะครับ ก็ลองไปเลือกดูกันแล้วกันว่าตอบโจทย์คุณขนาดไหน เป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชม หลังจากที่ผมพาไปชม Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium นะครับ รุ่นปกติ 1,599,000 บาท แล้วก็รุ่นพิเศษ Elite Edition นะครับ เพิ่มมา 30,000 บาท ผมมองว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว แค่ชุดแต่งภายนอกเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าการดีไซน์ต่างๆ ทั้งหมด และที่สำคัญเลยเบาะหนังนะครับแบบ Colle Module อันนี้ช่วยจริงๆนะเวลาไปจอดตากแดด ซึ่งการใช้งานรถเนี่ยส่วนใหญ่จอดกลางแจ้งอยู่แล้วนะครับทีนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วแหละว่า คุณอยากได้รุ่นไหนนะครับเพราะว่ารุ่นปกตินี่ก็ออปชั่นมาให้ตอบโจทย์พอสมควรแล้ว แต่ถ้าอยากแตกต่างก็มาคันนี้นะครับ ท้ายที่สุดวันนี้นะครับ ขอขอบคุณ Mitsubishi Able Motor สาขาปากเกร็ดด้วยที่ให้เรามารีวิวรถครั้งนี้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Auto Station ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ